เฮ้ยมันต้องแตกให้ผมสักตัวเด้ออย่าให้อายเขานะ
ถ้าไม่ได้อะ
ต้องได้สิเราต้องเชื่อมั่น
ใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราก็ศรัทธาด้วยแล้วก็เราก็ต้องมี
มีดวงด้วย
มีทองที่ <laughs> มีทองไม่มีทองเปิดไม่ได้
มีดวงด้วยไง
ฮะเฮ้ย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 
นี่ไง เมสซี่ไงเมสซี่อะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันในช่องของ Flintzaghi Channel ช่องของลูกชายนะครับผมพอดีมีคนถามมาแพ็คเอ็ม
ถามว่า
เอส เอ็น นะครับมีโพสต์หนึ่งถามว่า
อันนี้อันนี้
เออแพ่เพ่ผมมีงบจำกัดเนี่ยผมซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย ทองดีไหม อันนี้ก็แพ็คใหม่เหมือนกันนะบาร์เซโลนา
ผมจะบอกว่าเสี่ยงดีกว่าเสี่ยงไปเปิดไอ้สามตำนานดีกว่า
ตอบเหมือนกับหลายๆคนที่เขาบอกเหมือนกันว่าอันเนี้ยมีเวลาอีกตั้งแปดสิบสามวันนะครับร่วมร่วมสามเดือนเลยนะครับผมเข้าใจว่าบางคนเนี่ยไม่อยากเสี่ยงดวงนะครับอันนี้เราได้แน่นอน หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับได้หมดนี่เลยนะครับก็น่าน่าจัดเหมือนกันนะเดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันนะครับแต่สำหรับแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยหลังจากที่ได้ลองเล่นแล้วเนี่ยครับลองสุ่มแล้วเนี่ยครับ
โหดโหดโหด
สองสัปดาห์สองสัปดาห์ครับมีเวลาสองสัปดาห์นะครับถ้ามีงบจำกัดมันบางคนเปิดได้ร้อยหนึ่งอ่ะเปิดได้ร้อยหนึ่งก็มีนะ
เอาพ่อพ่อพ่อเปิดได้
บางคนเหมาเกือบเกือบเหมาตู้ก็มีนะครับมีหลายคนที่เปิดแล้วเนี่ยก็ทักแชทมาคุยกับพ่อไง
เฮ้ยบีเคลเลอร์อย่างเงี้ย
เอา
โคตรโหด
บิสเคเลอร์ด้วยไง
โคตรโหดโคตรโหด
บิสเคเลอร์ด้วยแล้วก็ซัวเรส bullet header ลูกโหม่งกระสุนโลกันแต่เนย์มาร์ไม่มี skill
มัน
จริงๆฟินฟินเป้าเป้าหมายคืออยากได้เนย์มาร์มากที่สุดใช่ไหมความหวังของของแพ็คเนี้ย
เอา
เอ็ม เอสเอ็น
รู้รู้ได้ไง
เนี่ย ก็ตอนนั้นบอกว่าเนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์มาถึงถามเลยว่าเนย์มาร์พลังตันเท่าไหร่มี skill พิเศษไหมเนย์มาร์เป็นยังไงสุดท้ายเนย์มาร์ไม่มี skill พิเศษ อ่ะเดี๋ยววันนี้ภารกิจ
ก้อยกับเพื่อนเลย
ภารกิจจากคุณเหล่นะครับเดี๋ยว ไอ ดี ของฟินเดี๋ยวว่ากันนะครับเอาให้คุณเหล่ก่อนแล้วกันนะครับผมบอกว่ามีงบอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย เป้าหมายเกือบทุกคนนะบอกว่าอยากได้สามตัวเลยนะครับแทบจะไม่มีใครบอกว่าเอาเมสซี่คนเดียวเลยนะครับผม
เขาก็โมโหทุกตัว
ทุกคนก็อยากได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าไอ้ เจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าเกิดมันไม่พอนะครับอย่างน้อยๆมันก็ลดจำนวนลงไปนะครับอ่ะโอเคแต่ว่า พอเปิดไปครั้งที่แล้วนะครับเมื่อกลางวันนี้คือเปิดสามทีแตกสามตัวนะครับ
เมสซี่คือโหดมาก
เอาร้อยแปดนะค่าพลังสูงสุดในเกมนะครับ
ก็ก็ต้องโหดอยู่แล้วมันเมสซี่
ก็ต้องโหดอยู่แล้วเออมีท่านหนึ่งนะครับผมทักมาบอกสูตรนะ
สูตรอะไร
<laughs> เอาจริงๆนะ คือส่วนตัว
มันไม่มีสูตรหรอก
ผม อ่ะเราก็ไม่เชื่อกันหรอกว่ามันมีมันไม่มีนะครับผมมันอยู่ที่ดวงนะมันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่ อะไรนะมีทองก็จัดไปนะครับผมเชื่อมั่นศรัทธาและมีทองนะครับแต่ว่าขอลองสักนิดนึงนะครับผมเอ่อผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเผื่อเผื่อสูตรไม่เผื่อสูตรผิดพลาดนะครับ
จะได้ไม่อายคนนั้น
เออเขาบอกว่าผมมีทริคมาบอกครับพี่วันนี้เปิดได้คาร์ลอสเมสซี่เนมาร์ซัวเรสแอดมิลสันโอ้ได้หมดเลยเหรอ <laughs> อีกตัวชื่ออะไรจะไม่ได้นะครับผมได้ trick คือไม่ต้องไปเหมาเหมือนแต่ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูคือกด cancel ที่ทองสามครั้ง แล้วกดค้างสามวิ อ๊ะ
สูตรก็สูตรก็
สุด standard ที่เราใช้ประจำนะ
ก็สูตรเราเนี่ย
เออกด cancel สามครั้ง เอ่อค้างสามวิห้าวิอะไรก็เราก็กดประจำนะ
ผมก็นึกว่าจะมีแบบเข้าไปดูตัวละครนะ
อ่าลองดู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 ใช้ได้จริงเก้าเลยทองเลยลองดูครับเผื่อได้ไหมลองดูลองดูลองดูไหมเดี๋ยวพ่อลองก่อนนะกด cancel สามครั้งนะครับอันนี้คือสูตรมาตรฐานเลยนะสูตร standard เลยนะ
เอ้ยไม่พอรอไม่ได้พ่อเปิดได้สามรอบแล้วเอา
หนึ่ง สองอ่าเดี๋ยวพ่อจะเปิดหลังคาดำให้ดู หนึ่ง สอง สามลุย หลังคาดำ ตูม
เฮ้ย
ขาวอยู่ขาวอยู่
โอ้โห
ขาวอยู่ขาวอยู่
นึกว่าเนย์มาร์มา
ถ้าถ้าเมสซี่มาจะพลุแตกเลยนะ
เดี๋ยวภาพตัดเป็นสายลุงเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ถ้าถ้าเมสซี่มาคือพลุแตก แต่ถ้าเป็น epic เพราะเพราะเมสซี่เป็น big time แต่ถ้าเป็น epic เนี่ยก็จะ
ธรรมดา
ไม่มีพลุก็จะเป็นสีเหลืองไงเหมือนที่เราเปิดแพ็ค แพ็คอื่นนะแพ็คโรเบโตคาร์ลอสแพ็คอะไรนั่นนะก็เป็นสีเหลืองๆนะครับผมเป็น
มันเมสซี่อลังการแล้วมีพูไหม
ก็มีพลุตุ้ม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 คล้ายๆกับเอ่อ Showtime นั่นแหละมีพลุนะครับสวยๆอ่ะฟินบ้าง เอาสูตรเมื่อกี้ได้ปะ สูตรเมื่อกี้ไหม
แมวจะแหวกแนวอ่ะเมื่อกี้สามครั้งก็จะอันนี้ห้าครั้งอ่ะ
อ่ะอ่ะ หลังคาดำโชว์หน่อยดิ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
โอ้ทำไมมันนับไวจังไงวินาทีมันไปไวเหลือเกินนะ นั่นไงหลังคาเทา
หนักกว่าดำเลย
หลังคาเทาข้างในเขียวมีโอกาสเปลี่ยนสีไหมอะ
ไม่มีอ่ะ
เปลี่ยนเป็นสีทองไหม
โอ้โหเขียวตัดเลย
ย้าย ย้ายเสียชื่อนะเฮ้ยบุสเกตบุสเกต
แมวการนะตัวเนี้ย
รู้ไหมว่าการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยก็เป็น ก็เป็นบาร์เซโลนาในชุดปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า เหมือนกับ เอ็ม เอส เอ็น นั่นแหละบุสเกตก็เคยอยู่บาร์เซโลนาในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ตอนนั้นเป็นกัปตันทีมนะครับถือถ้วยด้วยนะครับเอาแล้ว
ก็โหดเนี่ยตัวเนี้ย
อ่าก็ใช้
แต่เมื่อก่อนนะตอนนี้ก็
อ่าตอนนี้อยู่อินเตอร์ตอนนี้อยู่กับพี่เบคอยู่กับเบคแฮมอยู่กับเบคแฮมแล้วก็อยู่กับเมสซี่ด้วยอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยปัจจุบันนะนะ
เมสซี่
จริงๆปัจจุบันเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ ปัจจุบันเมสซี่ซัวเรสแล้วก็บุสเกตตอนนี้ก็อยู่อินเตอร์ไมอามี่เหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวเนย์มาร์ตามไปอ่ะ
แล้วก็นี่นี่คนหนึ่งจอร์ดี้อัลบ้า <laughs> สี่คน เขาบอกว่าเอาเอาเนย์มาร์ไปด้วยเนย์มาร์ตอนนี้รู้สึกว่าจะยกเลิกสัญญาเนาะกับอัลฮิลาลแล้วแต่ว่าแต่มีข่าวว่าจะกลับไปซานโตสเออจะกลับไปบราซิลนะครับ
ครับ โอ้ย
ตอนนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเหลือเกินนะเนย์มาร์
พวกทีมบางๆอ่ะ
ปัจจุบัน อ่ะโอเคคลิปนี้เราเปิดสบายๆนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วผมเปิดนี่แหกปากแหกคอแบบโอ้นรกแตกโอ้โลกาวินาศมาแล้วนะครับผมอันนี้
ดีใจอะไร
<laughs> ไม่ไม่ไหวแค่สามทีแตกรวดนะครับผมมา เหลือ หกพัน ทองครับผมไปเลยเชื่อมันศรัทธาและมีทองครับเก้าร้อย
เมสซี่อะ
ปุ๊บ น้อง cancel แล้ว
เมสซี่มา
ฉากดำ
ดำเนี้ยไม่ใช่ดำนะ
ดำสนิทเลยเทาอ่ะเทาอ่ะเทาอ่ะพ่อบอกว่าพ่อมีความรู้สึกว่าแพ็คนี้
ไม่มีอะไรนะ
พ่อจะมีดวง ความเกลือไม่มีแล้วอะบอกเลยความเกลือไม่มีแล้วเดี๋ยวเรา
ถ้าบีถ้าบีบีซีมา
เดี๋ยวเราเปิด เดี๋ยวเราเปิดอีกหลายดีฮะ
ถ้าบีบีซีมา
เฮ้ยยากแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่แต่แต่ถ้า บี บี ซี มาต้องเอ่อมาดริดต้องเป็น partner กับกับพี่โคก่อน
โอกาสยากนะ
ไม่จำไม่ได้เลยมีมีตอนภาค PES มั้งภาค Winning มั้งที่เป็น partner อยู่นะมาดริดนะครับอ่ะลองดูฮะ
cancel สามรอบไปสูตรเดิม
ตอนนี้ใครกำลังรีไอดีไก่อยู่สารภาพด้วยนะฮะ
หนึ่ง สองสาม
เอาหลังคาดำโชว์หน่อยเด้ผู้แตกโชว์หน่อยเด้ ผู้แตกโชว์หน่อยเด้เฮ้ย
ไม่มีแต่พูมีแต่บอลลูน
กี่กี่รอบแล้วนะ
สามแล้วเอ้ยสี่แล้ว
สี่ ข้อสองทิ้งสองสี่แล้วยังไม่แตกเลยเหรอ
ทำไม
มันมีอะไรผิดปกติปะวะ
เมสซี่มา
มันมีอะไรผิดปกติปะ
เฮ้ยอย่าเมามา
อย่าเมาเลย standard
เอาล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มาห้าดาวแล้วเหรอ
สี่ดาวเลยนะไอ้สี่สี่รอบเลยนะ เริ่มเริ่มไม่เริ่มไม่ปกติแล้วนะ
เลยไม่ใช่แล้ว
บางคนบอกว่าหลังจากที่พี่เปิดแพ็คเอ่อคลิปที่แล้วไปเนี่ย มีคนใจแตกไปเติมเยอะเลยตอนนี้เซิร์ฟเวอร์โหลดนะกด retry นะวัยรุ่น retry นะครับคนเข้ามาเปิดแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น กันเยอะนะฮะต้องต้องกด retry นะ
เข้ามารีรี รีหาไก่อะ
เออไม่ใช่รีหาใครรีรีเข้าเกมไม่ได้ retry retry อ่ะเซิร์ฟเวอร์ล้นอ่ะถ้าเกิดใครเข้าเกมไม่ได้กดคำว่า retry retry นะคนเข้ามาเยอะนะครับตอนนี้นะ
ถ้าใครรีเกมนี่รีหาไก่
เอออ่ะ
หัวร้อนนะ
เดี๋ยว cancel สามรอบนะ ลองอีกทีหนึ่ง เอ้ยอันนี้ดิ ผิดสูตรแล้วป่ะหนึ่ง <laughs> สอง สาม หนึ่ง สอง
สามว่า
สามไป ฮึบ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 
มีแต่ผู้ไม่มี
ถ้าเราเปิดได้เราก็จะบอกว่าสูตรนะถ้าเราเปิดไม่ได้เราก็บอกว่าอืมอย่างน้อยมันก็เพิ่มโอกาสนะฮะมันคือความเชื่อครับมันคือความศรัทธานะฮะความเชื่อและความศรัทธานะครับผมจอร์ดี้อัลบ้ามาแล้วชุดชมพูหวานแหววมาเลย
ไอ้ไฟ เขามาแล้ว
เรามาแล้วมาตามคำเรียกร้อง เฮ้ย มันยังไงยังไงแล้วเนี่ยฟินห้ารอบแล้ว
เอาไงอ่ะ
เอาไงนะก็ต้องไปต่อดิสามพันสี่ร้อยทอง เฮ้ยมันต้องแตกให้ผมสักตัวเด้ออย่าให้อายเขานะ
ทำไม่ได้อ่ะ
ต้องได้สิเราต้องเชื่อมั่น
ใช่ไหมไงนะ
แล้วเราก็ศรัทธาด้วยแล้วก็เราก็ต้องมี
มีดวงด้วย
มีทองที่ <laughs> มีทองไม่มีทองเปิดไม่ได้
มีดวงนี่ไง
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง เมสซี่ไงเมสซี่ไง
ตุ้ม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 อ่ะอย่างน้อยเมสซี่มาแล้ววะ
เมสซี่เมสซี่
เมสซี่มาเว้ยหรือสองตัว ถ้าสองตัวต้องเป็นราคาดำดินี่ตัวเดียวอ่าไม่เป็นไร นั่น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 บาซ่าน่ะตัวหนึ่ง
ใครวะ
ไม่ใช่หรอก
นี่เมสซี่ไง
ซัวเรสกับเนย์มาร์ซัวเรสเบอร์เก้าเนย์มาร์เบอร์สิบสิบเอ็ด
เดี๋ยว cutscene นี้มี cutscene สักอีกสองตัวมาเลย
อะไรนะ again please
ไม่ต้อง
ฮะอะไร cutscene cutscene cutscene
cutscene นี้จบไปก็มีแบบ
อ๋อ
cutscene ตัวนี้มาต่อ
เมื่อกี้มันเดินเดินเดินในฉากมันต้องเห็นแล้วไม่มีเมื่อกี้เนี่ย มีบาซ่าตัว standard ตัวหนึ่ง ปุ๊บนั่นไง บาซ่าตัว standard ก็คือคนนี้ครับโลเปส โอเคโอเคครับเออผมจะบอกว่า
ล็อกเลย
ไอ ดี น่ะ ไอ ดี ที่ ที่เปิดไปเมื่อกลางวันนี้นะครับผม เปิดแบบ ดวงดีมากนะเปิดสามครั้งใช่ปะแล้ว คุณไอซ์เนี่ยบอกว่า ไปเปิดโรเบโตคาร์ลอสต่อ
แล้วพ่อเปิดได้ไหม
แล้วแล้วลืมลืมล็อกโรเบโตคาร์ลอสไปลบโรเบโตคาร์ลอสเอ่อขายทิ้งเฉยเลย
ใช่เหรอจริงเหรอ
เรื่องจริงแชทมาบอกนะครับบอกว่า ผมไปเปิดโรเบโตคาร์ลอสต่อทองที่เหลือจากแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น น่ะไปเปิดโรเบโตคาร์ลอสต่อแล้วทีนี้ เอ่อ ไปเผลอลบโรเบโตคาร์ลอส
เอาพ่อไม่ได้เผยแล้วบอก
แล้วก็ไปต้องไป repack เปิดโรเบโตคาร์ลอสใหม่จากทองที่เหลือเปิดหมดทองเลยไม่ได้คาร์ลอสกลับคืนมาเลย
เอาแล้วเขาเปิดเองเหรอ
เขาไปเปิดต่อเองไง
อ๋อพ่อเปิดเอง
จากทองที่เหลือ เอ็ม เอส เอ็น นะ เอ็ม เอส เอ็น ที่เปิดเมื่อกลางวันไงแล้วไปเปิดแล้วไปลบโรเบโตคาร์ลอสเฉยอะแล้วไปเปิดคาร์ลอสต่อ โอ้
เป็น
แล้วไปเปิดต่อแล้วไปเปิดโรเบโตคาร์ลอสต่อนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้จนทองหมดนะครับโอ้โห
ถ้าเป็นพ่อก็เปิดต่อปะ
นักรบย่อมมีบาดแผลทุกคนใครเปิดตัวสำคัญได้ล็อกไว้ด้วยนะครับกันป้องกันเราไปเผลอกดขายทิ้งนะครับผมเนาะประสบการณ์ทำให้เราบาดเจ็บนักรบต้องมีบาดแผลครับผมสู้ๆกันต่อไปเมื่อกี้ใครเปิด
พ่อไง
เฮ้ยเมื่อกี้ผู้แตกอะใครเปิดเมื่อกี้ฟิน
เออ
เออโอเคมาพอเปิดนะอันนี้พอเอาสองตัวรวบจบเลยนะหลังคาดำมาสองตัวเลยนะครับผมซัวเรสเนมาซัวเรสเนมาซัวเรสเนมาเจเลสเนมา หลังคาดำจ้า
ดำไหม
ดำหน่อยๆไง ดำหน่อยๆไงดำสีจางๆนิดนึงก็เลยเป็นสีเทาเลย จะได้ครบไหม จะได้ครบไหม
ครบดิ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะมันจะพอเปิดอีกรอบป่ะ
เปิดรอบนี้แต่แต่สัญญานี่ไง
ได้อีกรอบนึงเหรอ อะไรอย่ามาทำไมล่ะ
มีสิบเอ็ดเนมา
อ่ะได้อีกรอบหนึ่งว่ะพันหกร้อยทองครับ อีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้ายรวมพลังเอเวนเจอร์คนละนิ้ว นะครับ
เอเวนเจอร์มีห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  อ่ะกดกดซ้ายขวาหนึ่งปล่อยมือพร้อมกันนะ เออหนึ่ง กดพร้อมกันดิหนึ่งเอ้ย หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม เอา
เอาอะไร
หลังคาดำครับผ
ดำ
ม
นี่ไงได้ไง
ไม่ได้อ่ะแต่แต่ว่าก็ได้พระเอกอ่ะได้พระเอกมาของแพ็กอ่ะ ยังดีปะยังดีปะ
แต่เขาแค่สามตัวไง
คุณเลคุณ คุณเลคุณเลบอกว่าอย่างอ่าไม่เป็นไรอย่างอย่างน้อยก็
ขอเมสซี่พอ
แพ็คมันลดลงไปแพ็คลดลงไป เนาะก็โอกาส ได้มากขึ้นแหละ เปโดเปโด นี่ก็เป็นชุดบาซ่าในปีนั้นเหมือนกันนะฮะเปโดตอนนี้อยู่ลาซิโอนะ เคยมาเล่นให้กับเชลซีนะครับแล้วก็ไปพเนจรนะครับอ่ะเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบทองครับทองไม่พอเปิดเก้าร้อยนะครับผม นะเราจะไม่เปิดหนึ่งร้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณเหล่ไปจัดต่อนะครับอืมไปจัดต่อจะได้เปิดเก้าร้อยต่อนะครับโอเคก็ครึ่งตู้เนาะเจ็ดสิบตัวนะครับได้เมสซี่มาตัวหนึ่งนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเมสซี่รีวิวแล้วนะครับลงคลิปในช่อง
เดี๋ยว เย็ดโต
bomzaghi review นะครับผมส่วนเนมากับซัวเรสเดี๋ยวรีวิวให้ในวันพรุ่งนี้นะครับจัดไปนะครับ
สเลนโหดไหม
ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวลองรีวิวแต่มี skill bullet header นะครับ
แล้วเลยมาลองยัง
แต่แต่แต่ซัวเรสเร็วอยู่เนมาเนมาก็ยังไม่ได้ลองจริงจัง
เมสซี่โหดนะ
เมสซี่โหดอยู่โหดอยู่ร้อยแปดบ้าไปแล้ว โอเคครับทุกคนใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
Flintzaghi Channel
ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปใครยังไม่ได้เปิดขอทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ